บทนี้เป็นบทเมตตามหานิยมอีกบทหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่นิยมในสมัยก่อนนะครับ เป็นมนต์เมตตามหานิยมที่ใช้ในการนะครับ ไปในการเจรจาค้าขายติดต่อประสานงานต่างๆนะครับบทมนต์มีว่า พุทธยมนาปิยังมามะ ราชยมมนาปิยังมามะ ปุริสยมมนาปิยังมามะ มนุสสยมมนาปิยังมามะ อิตถียมมนาปิยังมามะ โคนะมหิงสายมนาปิยะปิยังมามะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญุมาคตา อิติโพธิมนุปัตโต อิติปิโสจะเตนะโมสาเพชนะปุริสาวา อิทิโยวาพิชะล่างลงไหลจิตใจคำหนึ่ง อิติปิโสวิชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภควา เอหิเอหิ อิติปิโสกรณีเมเมติเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ชัยยานาลีราชามันดาเล โจร่างไม่ตีจิตตังปิยังมามะนะครับ ท่านให้ยกครูในวันอังคารนะครับ ยกครูในวันอังคารคายขันห้าดอกไม้ขาวนะครับ แล้วก็น้ำหอมหนึ่งขวดนะครับ ที่เป็นคายนะครับ การใช้ก็คือเสกใส่น้ำเสกใส่ข้าว เสกใส่หมากพลูเป็นเมตตามหานิยม เสกใส่น้ำหอม น้ำอบน้ำหอม เสกใส่เครื่องสำอางต่างๆเนี่ยนะครับในที่ใช้ในการแต่งตัวนะครับ เป็นเมตตามหานิยมครับ ไปค้าขายไปพูดจาเจรจาที่ใด ๆ ก็จะเป็นที่รักใคร่แก่ผู้คนนะครับ เหมาะสำหรับศิลปินนักร้องหมอลำลิเกต่างๆนะครับ ที่ต้องมีการใช้คำพูดคำจาเป็นใช้ในการทำมาหากินด้วยคำพูดคำจาต่างๆนะครับพ่อค้าแม่ขายก็ใช้ได้นะครับสำหรับมนต์บทนี้นะครับ